ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตทุเรียนนะฮะที่สวนของเราเองนะฮะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นหมอนทองนะฮะอายุก็ ร่วมปีกับอีก สามสี่ เดือนแล้วนะฮะ ก็ได้ชุดใบใหม่นะครับ ช่วงแรกๆที่มีปัญหาก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็ ท็อปเข้าต้นนะครับ ก็ทำให้ใบร่วงไปหลาย หลายใบเลยนะครับทำให้อาจจะมีปัญหา นะฮะแต่ตอนนี้ก็กลับมาสู่ สภาวะที่ดีแล้วนะครับ โดยรวมก็น่าจะโอเคนะครับ ต้องดูในหน้าแล้งอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนใบนี้ก็ น่าจะโดนลมนะครับช่วงนี้ก็หนาวๆหน่อย นะครับ สำหรับต้นนี้ก็จะมี ใบกล้วยใบอะไรนะฮะบางช่วยเยอะเลย นะครับต้นนี้ก็จะไม่ ไม่มี น้ำค้างเกาะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในน้ำค้างจะมี ความเป็นกรดอยู่ด้วยนะครับ โอกาสที่จะทำให้เกิดเชื้อราที่ใบก็มีสูง นะฮะ น่าจะโอเคนะครับ ช่วงใบ นี่ฮะยาว น่าจะโอเคนะฮะมาถูกทางแล้ว สวยสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกัน ส่วนตัวนี้ก็มูซันคิงนะครับ ก็มา ใช้ฟางคลุมโดยรอบนะครับ เพราะว่า ทั้งมีแดดและก็ลมนะครับ หน้าดินจะแห้งเร็ว เพราะฉะนั้นก็จะใช้ฟางคลุมไว้หน่อยนะครับ แต่บริเวณโคนต้นก็จะปล่อยให้มันโล่งไว้นะฮะ ก็ไม่ได้ไปหาดินอะไรมาเพิ่มเติมใส่ที่หน้าดินนะครับ แล้วก็จะมีฟางหน่อยก็ ใช้ไตโคโดมา ใส่บัวแล้วก็ราดไว้นะครับ ส่วนด้านบนต้นนี้จะมีหมอกหมอกอยู่บ้างนะครับมีจะมีหมอกอยู่บ้าง เพราะว่ามันมันโล่งนะครับ จะมีน้ำค้างนะฮะตกมาที่ใบ นะฮะ ส่วนเช้าๆผมจะมาฉีด น้ำปูนขาวนะครับ ละลายน้ำแล้วก็เอามาฉีดนะครับ เพราะว่าในปูนขาวจะมีความเป็นด่างนะฮะจะทำให้ มันล้างใบแล้วก็จะไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ ราที่ใบได้ นะครับต้นนี้เดี๋ยวเราไปดูชะนีนะครับ ต้นนี้ก็จะปลูกคู่นะฮะเป็นชะนี กับหมอนทองนะครับ ตัวนี้เป็นหมอนทอง นี่ฮะมี ที่เป็นปัญหานะครับช่วง น้ำหมอกนี่แหละนะครับน้ำค้างมันเยอะหน่อยนะครับ จะมีบ้างอยู่ก็ พอมาฉีดแล้วก็จะหายนะครับ เอา พวกเมทาลาซิลก็ได้หรือจะเป็นไตโคโดมานะครับ แต่ผมจะใช้ปูนขาวล้างน้ำปูนขาวนะฮะแล้วแต่แล้วแต่ที่สวนแต่ละท่าน อันนี้ก็จะเป็นชะนีนะครับเริ่มจะมีใบแข็ง แข็งแรงแล้วนะครับชะนี ไม่รู้ว่าจะโตได้เร็วหรือเปล่านะฮะเป็นพันธุ์โบราณนะครับน่าจะทนทานอยู่ เดี๋ยวเราไปดูพวงมณีกัน นี่ก็เอาหมอนทองมาแซมนะฮะเอาหมอนทองมาแซมไว้ ให้มัน เผื่อต้น พวงมณีเรานี้ไม่รอดนะครับ ก็ใช้ ต้นละ ร้อยแปดสิบบาทนะครับเป็นถุงใหญ่ที่ เราได้ตัดรากแค่นิดเดียวนะครับเป็นถุงไซส์ใหญ่เขาเปลี่ยนถุงมาแล้ว นะครับก็ได้ตัดที่ถุงนิดนึงนะครับไม่เยอะมาก ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับน่าจะไปได้ดีแล้วก็มี พวงมณีที่นั่งแท่น ตลอดกาลนะครับ <laughs> นาน นะฮะไม่มีการแตกยอดไปไหนนะครับ มีแต่จะ ล่วงโรยไปนะครับน่าจะมีส่วนเยอะนะครับพวงมณี ก็ไม่รู้ว่าถูกใจแบบไหนนะครับสภาพ ดินฟ้าอากาศแบบไหนนะครับเราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไป นะครับ เดี๋ยวไปดูนกกระจิบกัน อ่านี่ก็เป็นนกกระจิบนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับมัน หนาวๆนะครับน่าจะช็อตนะครับน่าจะมีอาการช็อกบ้าง นะฮะก็เอาฟางมาคุม นะครับ ก็ไม่ได้ให้น้ำนะฮะทิ้งไว้ประมาณสัก สองสาม วันถ้าดินยังมีความชื้นอยู่เราก็เราไม่ต้องให้นะครับ เพราะว่า ในฟางมันจะเก็บความร้อนนะครับในช่วง ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆพอกลางคืนมามันจะอบอุ่นนะครับ แล้วก็น่าจะถ้าหมดหนาวไปน่าจะปรับสภาพได้ดีนะครับก็มีชุดยอดใหม่อยู่ นะครับ ผสมผสานทยอยออกมาอยู่นะครับเนี่ย แต่ไม่ได้ออกพร้อมกันนะครับยอดไม้กวาดก็ยังมีบ้างอยู่นะครับ น่าจะถ้ามีใบเหลืออยู่ก็น่าจะทรงตัวได้ดีนะครับรอ ให้มันเซต เซตระบบไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าต้นนี้ที่ผมพรวนดินคือ ปกติรากทุเรียนจะหากินบนผิวดินนะครับแต่ปรากฏว่าไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงที่ ที่ไม่ให้น้ำแล้วช่วงหน้าแล้งที่เราเคยปฏิบัติมามัน ไม่ได้หาอะไรมาคุมเรากลัวแต่เชื้อราเชื้อรานะครับพอความชื้นหน้าดินไม่มี รากพวกนี้ก็จะมุดลงใต้ดินนะครับพอมุดลงใต้ดินแล้ว รากก็จะหากินบนผิวดินไม่ได้นะครับ สารอาหารหรือปุ๋ยต่างๆที่เราให้ไปมันก็ มุดลงไปกินข้างล่างไม่ได้นะครับเพราะว่าปุ๋ยพวกนี้จะอยู่ ผิวดินมากกว่านะครับ ก็เลยทำให้ มันช้าและก็ชะงักนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคุมหน้าดินไว้ให้มันสดชื่นนะครับให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลามันก็จะ รากพวกนี้ก็จะ แทงสามารถแทงขึ้นมาอยู่ด้านบนได้ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นความคิดส่วนตัวนี่แหละน่าจะน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็เป็นพวงมณีนะฮะ น่าจะร่วงโรยตามกาลเวลานะฮะเดี๋ยวหาหมอนทองมาปลูกแซมไว้ข้างๆอีกต้นหนึ่งนะครับ ป้องกันไว้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาถ้าถ้ามันโตก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเป็นทุเรียนกอไปเลย นะฮะถ้ามันไม่โตก็ เราจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามเดือนเออสี่เดือนแล้วนะครับสี่เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ย ไม่มีการแตกยอดไปไหน แล้วก็จะมีเชื้อรานะฮะ นี่ฮะรา เนี่ย เป็นผุดๆขึ้นมาเลยนะฮะ ยิ่งโดนน้ำค้างแบบนี้ชอบเลยนะครับเพราะว่าใน น้ำค้างจะมีพวกกรดพวกต่างๆนะครับที่ตกลงมาใส่ใบนะครับ เชื้อราเขาก็จะชอบเลยนะครับ แต่ในส่วนที่เรารักษาได้มันก็จะหายไปนะครับทะลุเลยนะครับ เริ่มหาย ก็จะทำให้มันลุกลามได้นะครับ ส่วน อื่นๆนะครับดูไปก็ นิ่งนะครับ แต่ถ้าผมว่าได้ต้นเล็กกว่านี้น่าจะโอเคนะฮะน่าจะ work มาก แต่เป็นไซส์ใหญ่ที่ เอามาปลูกแล้วระบบการเซตตัวนี้ยากมากนะครับ พวกนี้นี่ผมใช้ไซส์เล็กหมดเลยเอามาปลูกนะครับ ไซส์ราคาสามร้อยนะครับที่มันไม่เชิงว่าใหญ่มากนะครับพอดีพอดีเลย ถุงก็ใหญ่พวกนี้จะเป็นถุงเล็กเพราะว่าเขายังไม่เปลี่ยนถุงมา ระบบรากเขา ก็ยังน่าจะช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาจัดการเรื่อง เกี่ยวกับ รอบๆโคลนนะครับเพราะว่าอาจจะมีอาการการถมนะถมของดินลงมากเกินไป เพราะว่าเวลาเรา เราลดน้ำนะครับน้ำก็จะชะล้างดินลงมาเรื่อยๆนะครับน่าจะถมรากถมอะไรเดี๋ยวค่อยจัดการว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่านะฮะ มาดู ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ตรงนี้ ชุดใหญ่นี้ก็เริ่มแตกยอดนะครับแตกยอดชุดใหม่นะครับ นี่ฮะ หมอนชุดนี้แตกยอดแล้วนะครับน่าจะได้เดือนกับอ่าได้ปีกับอีก เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ เมษาปีหน้าน่าจะครบสองปี นะครับ ส่วนต้นนั้นก็สองปีกว่านะครับ สองปีกับอีก แปดเดือนนะครับ ก็ต้นใหญ่เนี้ยจะนั่งนั่งนิ่งเนี่ยหน่อยนิดนึงนะครับ นั่งนานแล้วที่ยังไม่มีการแตกยอดไปไหนนะครับ ที่ผมได้เอา ฟางมาคลุมโดยรอบทางนี้นะครับมา คลุมไว้ให้ ให้มีความชื้นนะครับเพราะว่า รากของเขาจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อมันมีความชื้นนะครับเป็นแล้วก็เป็นดินที่ร่วนซุย แล้วก็ผมเคยมาพรวนแล้วมันเจอรากอยู่นะฮะ เจอรากอยู่บริเวณชุดนี้ นี่ฮะรากทุเรียนนี่ครับ นี่ฮะตรงนี้ผมจะพรวนหมดเลยนะครับแล้วก็ให้มันลงไป จากที่สั้นๆนะครับผมเขี่ยดูลงไปยาวแล้วนะฮะ ผมจะพรวนรอบทรงพุ่มหมดเลย นะฮะ พรวนแล้วก็หา ปุ๋ยคอกที่เราหมักไว้เอามาใส่รอบๆนะครับ แล้วผมให้น้ำก็จะให้ บริเวณโดยรอบซะมากกว่า ข้างในนี้ถ้าลดสองครั้งจะให้ครั้งหนึ่งแล้วก็จะเว้นแล้วก็ส่วนมากจะให้โดยรอบนะครับ ให้โดยรอบให้มันมีความชื้นรากพวกนี้ก็จะดึง ออกมาหาได้นะครับพอรากยืดนะครับมันก็จะแตก ก็จะแตกยอดออกมานะฮะ นะครับ ก็จะแตกยอดออกมา แต่ว่าไม่เชิงว่าทั้งต้นนะครับ ก็จะมีเฉพาะบาง บางกิ่งเท่านั้นนะครับอ่าก็ก็ช่างมันค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อ่า ส่วนต้นนี้น่าจะเป็น ยอดยอดยาวได้นะครับ น่าจะแตกยอดยาวได้ นะฮะ ถ้ามีเป็นลักษณะอย่างนี้ผมก็จะ ตอนเย็นๆจะมาฉีด พวกยากันแมลงนะครับ แล้วก็ ต้นนี้ผมจะใช้ บิวเลียกับเมตาเลเซียมนะครับ ช่วยกัน แต่ต้นที่ เคยใช้พวกยาฆ่าแมลงก็จะใช้นะครับ เฉพาะส่วนนะฮะ พวกนี้น่าจะได้ยอดยาวอยู่นะครับ ต้นใหญ่ก็ น่าจะโอเคนะครับ แต่แต่ ข้างบนนี้ไม่ไม่ไม่ยังไม่แตกนะครับ จะแตกเฉพาะส่วนกิ่งล่างๆนี่แหละนะครับ ยอดก็กุดทิ้งไปนานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีพายุเข้านะครับ กุดยอดข้างบน แต่ก็ มาเป็น ทิ้งมาเป็นเดือนสองเดือนนะครับ เพิ่งจะมีการแตกยอดนะครับ บางทีระบบการเซตรากของของต้นใหญ่ที่ ที่เราแต่ก่อนเราไม่เคยใส่ฟางเลยนะครับ เราไม่เคยเอาฟางมาใส่เลย มันก็จะ ทำให้ รากของเขานี้ออกไปเนี่ยไม่ไม่ค่อยดีนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าหน้าหน้าแล้งจริงๆนะครับ เราก็กบฟางอีกรอบหนึ่งให้ มีความชื้นที่ผิวดินนะครับ รากก็จะหากินผิวดินได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าดินแห้งมันก็จะมุดลงล่างนะครับ รากก็จะ หายใจไม่ได้ แล้วก็จะ ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ก็จะนั่งแท่นอยู่งั้นแหละ นะครับ ต้นพวกนี้ก็มีนะฮะทางนู้นจะเป็นรากของเขา ลงมานี้ก็เป็นรากนะฮะ ก็พรวนรอบทรงพุ่มนี่แหละนะครับ พรวนใต้ทรงพุ่มนี้อ้อมๆไว้ แล้วก็ใช้ปุ๋ยมา ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ มาแล้วก็ผสมผสานกันไว้นะครับ มี มีแกบด้วยนะครับ แกบเป็นแกบใหม่นี่แหละนะครับ แต่ทิ้งไว้นานประมาณสักน่าจะ สามสี่ เดือนนี้น่าจะเป็นแกบเก่าได้นะฮะ แต่ก็ใส่ห่างๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้มีแกบเก่า แล้วก็ไม่ได้เอาระบบ การหมักทำให้ฆ่าชงฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ก็เลยเอาทิ้งไว้ไกลๆแล้วก็ใช้ไตรโคเดอร์มาราดนะครับ ต้นใหญ่นี้ก็น่าจะ น่าจะเริ่มไปได้ดีนะครับ มียอด ต้องคอยดูว่าจะยาวได้แค่ไหนนะฮะ ก็จะฉีดนี่แหละ ฉีด ตอนเช้าๆก็จะฉีดพวกฮอร์โมน แล้วก็สารอาหารให้ให้ยอดยาวมากๆหน่อยนะครับ สองวันสามวันก็ฉีดแบบเจือจางหน่อย ไม่ต้องไม่ต้องเข้มข้นมากนะครับ ค่อยๆฉีด น่าจะไปได้ดีในชุดในระดับหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวก็จะใช้ฟางคุมอีกรอบหนึ่งให้ให้ให้กบหญ้าโดยเราที่เราไม่ต้องถอนนะครับ ไม่ต้องตัด ถ้าคุมหญ้าแล้วหญ้าก็จะ ไม่ไม่มีแสงมันก็จะเหี่ยวตายเองมัน นะครับ แล้วก็ให้เป็นปุ๋ยไปในตัว เดี๋ยวเรามาดูหมอนทองต้นนี้กันนะครับ <coughs> ก็โอเคนะฮะเริ่มจะมียอดชุดใหม่ออกมาอีกแล้ว นะฮะ นี่ยอดชุดใหม่ ก็มีปัญหาอยู่นะครับเรื่องของ ลานะครับน้ำค้างนะครับเปียกมือเลยนะฮะเนี่ย นะครับเปียกมือเลยพวกนี้ชอบนะครับลา นะเปียกมือเพราะว่า เดี๋ยวให้โดนแดดแต่ว่า <coughs> โดนแดดแล้วมันแห้งมันก็จะยังยังเป็นอยู่เพราะว่ามัน เพราะในน้ำค้างมันมีกรดนะครับมันก็จะเคลือบใบแล้วก็ทำให้ปัญหา เดี๋ยวเราเสร็จจากนี้ก็จะทาทำการฉีดปูนขาวไว้นะครับ ปูนขาวละลายน้ำเรานี่แหละนะครับให้เป็นด่างนะครับ เชื้อรามันก็ไม่ชอบมันก็จะ หายไปได้ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดแก้มือนะครับ เป็นไซส์เล็กราคาห้าสิบบาท นี่ฮะก็เริ่มจะแตกยอดนะครับ เริ่มแตกยอด ไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งที่สี่แล้วในปีนี้นะครับ ใบชุดชุดที่ออกมาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็น่าจะได้อยู่นะครับ มันก็จะแตกใบใหม่แค่สองต้นนะฮะต้นทางนู้นยังยังไม่แตกนะครับเนี่ย แตกยอดชุดใหม่ ห้าสิบบาทก็ถือว่าโตเร็วนะครับ ได้ บรรยากาศได้อุณหภูมินะฮะแต่เสียที่มันเป็นดินเหนียวหน่อยแต่เราค่อยปรุงนะครับ ผมก็ปรุงดินหาดินทรายแล้วก็ปุ๋ยคอกนี่แหละ เอามาหมักทิ้งไว้ตรงนี้นะครับอยู่ในร่มแล้วก็ให้โดน โดนน้ำโดนอะไรเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวให้ถึงเวลาเราค่อยเอาปุ๋ยจากตรงนี้เอาขึ้นมาใส่ นะครับ ก็ใช้ไตรโคเดอร์มาลาดไปนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับเดี๋ยว ว่างๆสักวันจะพาไปดูต้น ที่อยู่ทางนู้นนะครับริมบ่อนะครับ น่าจะ เดี๋ยว memory ในโทรศัพท์เต็มนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ได้มีโอกาส เอามาลงมาแชร์กันนะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เกิดการเรียนรู้ได้การจดบันทึกจากวิดีโอเรานะฮะ ในคลิปนี้ก็โอเคนะครับสำหรับ ก็ขอบคุณท่านที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับผม